สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้นะครับ ผมแนะนำกับ มิตซูบิชิมิราจนะครับ ปี สิบหก คันนี้เป็นเกียร์ เอ็ม ที นะครับ เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ หลายๆคนที่กำลังมองหารถนะครับ เกียร์กระปุกนะครับ ขับง่ายนะครับ คันนี้แถมประหยัดน้ำมันนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มาจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วกับ มิตซูบิชิมิราจ ปี สิบหก นะครับ ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ครับนะครับ ด้านหน้าด้านตาของเขาเนี่ย จะ แต่งแล้วสวยเลยนะครับ ลงแม็กลงล้อนะครับ ถือว่า เข้ากันนะครับ คันนี้นะครับจะลงเล่มเป็นสีแดงนะครับ แต่สีของเขาจริงๆเนี่ยไม่ใช่แดงสดเนาะ มันจะออกเป็นทางม่วงๆนะครับ ทางม่วงเนาะนะครับ คันนี้นะครับเป็นไฟโปรเอ่อเป็นไฟ multi-reflector เหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ มีกระจังหน้าที่ตัดคิ้วมารังผึ้งด้วยนะครับ คันนี้ไม่มีซุ้มล้อครับ นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ แม็กขอบ สิบห้า อย่างนี้เลย นะครับ เป็นสีทองนะครับ สีเขาเรียกว่าลายเนี่ยลายแบบ สวยเลยนะครับลายสวยเลย ขอบ สิบห้า นะครับ นี่ ภายในซุ้มล้อนะครับ แล้วก็โชคอัพต่างๆเนี่ย เดิมเลย เดิมๆเลยนะครับ ดอกยางยังแน่นอยู่เลยนะครับ อ๋อ คันนี้มี ไฟเลี้ยวข้าง แก้มซ้ายและแก้มขวาให้ด้วยนะครับ มากันในส่วนด้านในดีกว่าครับ ด้านในของคันนี้เนี่ยได้อะไรไปบ้างนะครับ ก็คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ด้านในนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้ากุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านในรายละเอียดกันด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูข้างนอกก่อนเนาะนะครับ ด้านนอกนะครับ ก็ขอบประตูนะครับ ไม่มีรอยน็อตรอยขยับ ใดๆนะครับ แผ่นเพจ นี่แผ่นเพจยังอยู่ชัดเลยนะครับ ยังอยู่ชัดเลย โครงสร้างเดิมๆครับคันนี้ นะครับ นั่งท้ายนะครับ ก็สามารถพับเบาะลงมาได้นะครับ สไตล์มิตซูบิชิมิราจนะครับ คันนี้ ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ ราคาถูกแล้วก็น่าใช้นะครับ ราคาถูกแล้วก็น่าใช้แนะนำ นะครับ ประตูเปิด ครับนี่แบบนี้เลยสวยเลยครับ รายละเอียดตรงมุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นฝากระโปรงหลังไม่มีรอยไขนะครับ ไม่มีรอยไขนะ ชัดเจนครับ ชัดเจนโชคอัพ ยังคู่เหมือนเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับคันนี้ ตอนนี้มีตัวกล่องใส่ให้ด้วย นะครับของใส่ให้ด้วยโอ้ถือว่าให้มาครบ นะครับ มองจากมุมหลังก็กว้างนะครับหลังคาสูงด้วยนั่งเนี่ยไม่ติดหัวแน่นอนนะครับ ผมตัวผมเองสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รวมทั้งน้ำหนักด้วยน้ำหนักก็ประมาณอยู่ที่ประมาณเก้าสิบ เก้าสิบกว่าๆนะครับถือว่า ไม่ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ขับได้นะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมพาไปดูตัวออปชันด้านในดีกว่านะครับ มาถึงด้านในนะครับคันนี้อ่ะมาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน เองนะครับ สี่หมื่นหกพัน นะ กับสภาพที่รถถือว่ามากกว่านั้นนะครับเวลาคันนี้นะครับเหยียบสตาร์ทเหยียบคลัตช์นะครับนะ อ่านะครับ แอร์เย็นนะครับบอกเลยแอร์เย็นเหมือนเดิมนะครับหน้าตาและออปชั่นคันนี้นะครับ อันนี้นะครับสักครู่เนาะ เร่งเสียงนะครับตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ใส่ ซี ดี นะครับ แอร์หน้าจอแอร์เป็นเป็นอนาล็อกนะครับ แอร์เย็นใช้ได้นะครับแอร์เย็นใช้ได้เกียร์ หัวเกียร์เป็นกระปุกนะครับคันนี้เป็นเกียร์กระปุก นะครับคันนี้ไม่มีตัว multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction ไม่มีนะครับ อ่าส่วนทางด้านบนนะครับฝั่งนี้นะครับจะไม่มีกระจกนะ ครับแต่ฝั่งนี้ นะครับก็ไม่มีกระจกเหมือนกัน นะครับ อ่ะไม่เป็นไรเราว่ากันตามท้องเรื่องเนาะนะครับ กับราคารถนะครับ นี่ผมเอามาให้ดูเลยนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสีแดง นะครับจัดกู้เต็มฟรีดาวได้ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับเจ็ดสิบสองงวดหกปี นะครับ อันนี้ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด นะครับ ครับผมกับ มิตซูบิชิมิราจคันนี้นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ เอ็ม ที เครื่องยนต์สอง หนึ่งจุดสอง นะครับตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามารถจัดกู้เต็มนะครับได้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมอยู่ตรงเสรีไทยหกสิบแปดแยกหกสิบแปดเอ้ยอยู่เสรีไทยหกสิบสี่ขออภัยนะครับอยู่เสรีไทยหกสิบสี่นะครับยังไงผมขอฝากไปด้วยครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ดนะครับ